สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอวิธีการรักษา โรคหวัด มานำเสนอนะครับ คือโรคหวัดเนี่ยก็เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งในช่วงหน้าฝนก็จะมีการระบาดได้ดีเพราะว่า ความชื้นเหมาะสมแล้วก็อุณหภูมิก็เหมาะสมนะ แล้วก็การรักษาโรคหวัดเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการของ ธรรมชาติได้นะครับ ผมก็จะนำเสนอ สัก สามสี่ วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือใช้ หัวผักกาดดิบนะความยาวประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้ เอามาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆหลังจากนั้นก็ ผสมกับน้ำส้มสายชูนะแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาทานกับข้าว วันละสามเวลา สามมื้อตามที่เราทานอาหารนะครับ คือปริมาณของ หัวผักกาดเนี่ยก็ปรับเพิ่มลดได้ตามความเหมาะสมนะ วิธีต่อมาก็คือใช้พวกโสม โสมนี่จะมีความอุ่นแล้วก็ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการขจัดความชื้นภายในร่างกาย โดยเฉพาะความชื้นในปอดเนี่ย โสมนี่ก็จะทำงานตรงนี้ได้ดีมากนะครับ ถ้าเราไปตามร้านยาจีนเนี่ยก็จะมีขายเป็นแผ่นก็มี แต่ถ้าซื้อง่ายๆเลยก็เป็นพวกเป็นแคปซูลนะฮะ ในร้านยาจีนก็มีขายเหมือนกัน อย่างเช่นโสมเกาหลีเนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เป็นแผงแบบนี้ แล้วก็ แคปซูลก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ แคปซูลละห้าร้อยมิลลิกรัม นะฮะ นี่ก็เป็นโสมขาว ก็ สำหรับคนที่มีความดันเนี่ย ก็ควรที่จะทานโสมขาว นะครับไม่ควรที่จะ ไปทานโสมแดงนะเพราะโสมแดงมันจะร้อนมาก ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีความดัน แต่ถ้าโสมขาวเนี่ย เราทานแค่รักษาหวัดเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทานแล้วมัน มันรู้สึกเวียนหัวหรือว่ารู้สึกร้อนมาจริง เราก็ หยุดทานไปเสียก็ได้นะครับ โสมเนี่ยถ้าเราวิธีการเลือกซื้อเนี่ย วิธีแรกก็คือใช้ ลองสอบถามคนที่เขาเคยใช้นะครับว่า ยี่ห้อไหนเนี่ย เป็นยี่ห้อที่ใช้ได้ดีแล้วก็ มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยนะฮะ ถ้าเราจะเช็คจาก องค์การอาหารและยาก็ได้ วิธีสังเกตอย่างหนึ่งคือโสมที่ตัวที่เข้ามาประเทศไทยหลายๆปีเนี่ย ก็เป็นตัว พิสูจน์อย่างหนึ่งเหมือนกันว่า เป็นโสมที่มีคุณภาพดีเพราะว่าผ่านไปหลายปียังได้รับความนิยมภายในประเทศ ก็เป็นตัวบอกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับการเลือกซื้อ โสมเนี่ยถ้าเป็น ผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถทานได้ ครั้งละสองเม็ดเช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ครับ ถ้าเป็นเด็กอายุ เจ็ดแปด ขวบเงี้ยก็ สามารถทานหนึ่งเม็ดก็ได้เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ด แต่ถ้าเป็นอายุน้อยกว่านั้นอาจจะทานได้ครึ่งเม็ด เด็กๆเนี่ยถ้าเราทานโสมที่เป็นแคปซูลเนี่ยก็อาจจะทานยาก ก็จะมีเป็นพวก เป็นสกัดก็มีนะเป็นน้ำข้นๆก็จะมีช้อนมาให้ประมาณสัก ช้อนประมาณเท่าปลายนิ้วก้อยนะฮะแล้วก็เอาช้อนไปแตะไอ้โสมที่เป็นสกัดอะที่เป็นน้ำข้นๆ แค่ปลายช้อนแค่นั้นเองแล้วก็เอามาละลายละลายกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น ผสม พวกน้ำผึ้งลงไปเนี่ยเด็กก็จะทานได้ง่าย เพราะว่าความหวานเนี่ยทำให้ เด็กไม่กลัวที่จะทานนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีมากวิธีหนึ่งเหมือนกันการทานโสม วิธีต่อมาก็เป็นเรื่องของการทำชี่กง หรือว่าไทชี่ ถ้าคนที่ทำชี่กงประจำเนี่ย ตลอดปีเนี่ยก็จะไม่เป็นหวัด เป็นหวัดได้ยากมาก แต่ถ้าเป็นหวัดขึ้นมาแล้วทำชี่กงสักครึ่งชั่วโมง เหงื่อก็จะท่วม นะเหงื่อจะท่วมตัวเลย ก็โดยมากก็ภายในหนึ่งวันนะภายในวันนั้นนะหวัดก็จะหายเลย คือ แต่ละวิธีเนี่ยถ้าเราทำแต่เนิ่นๆเนี่ยพอเริ่มเป็นหวัดเราก็ เริ่มรักษาเลยเนี่ยมันก็จะง่ายการฝึกชี่กงก็เหมือนกันถ้าเราทำตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยภายใน ไม่กี่ชั่วโมงนะหวัดก็หาย การฝึกชี่กงเนี่ยผมทำไว้ใน คลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ในเรื่องของการรักษา การปวดหลังอาการปวดก้นกบ ก็ลองไปดูได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกก็ฝึกได้ไม่ยาก คนไม่เคยฝึกก็อาจจะทำ ครั้งละ สี่ห้า นาทีก็พอแล้วครับ แล้วก็ทำเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง การฝึกชี่กงจะช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อ ขับความเย็นออกจากร่างกายแล้วก็ขับความชื้นออกจากปอด นะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ แล้วก็ถ้า อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่เป็นหวัดมานานๆแล้วก็ไม่หายสักที เป็นวิธีที่ได้ผลมากๆก็คือการฝังเข็ม ฝังเข็มนั้นมันจะเป็นเรื่องของการลดความชื้นภายในร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะฮะเป็นการรักษา โรคโดยองค์รวม ซึ่งถ้าวิธีอื่นไม่ได้ผลเนี่ยก็ใช้วิธีฝังเข็มได้ นะแต่อาจจะยุ่งยากหน่อยต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิก ก็คือถ้ารักษาเนิ่นๆได้เนี่ย ก็คือไม่ต้อง ใช้วิธีฝังเข็มก็ได้ เพราะว่าหวัดถ้าเรารักษาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยก็จะหายได้ไว เรื่องของการทานน้ำอุ่น น้ำเย็นเนี่ย เราก็สามารถทานได้ทานได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นก็คือไม่จำเป็นต้องทานน้ำอุ่นอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเราทานน้ำอุ่นอย่างเดียวตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้คอเนี่ยแห้ง เพราะว่าความร้อนของน้ำเนี่ยจะไปล้างพวกเมือกภายในลำคอ เราอาจจะรู้สึกแสบได้ โดยเฉพาะเวลาเราทานข้าวเนี่ยเราจะรู้สึกแสบ ก็เราทานแค่น้ำเย็นที่อุณหภูมิห้องก็ถือว่าใช้ได้แล้วแล้วก็ ทานน้ำอุ่นบ้าง ก็โอเคไม่จำเป็นต้องไปทานน้ำอุ่นตลอดเวลานะครับ ในเรื่องของการทานอาหารก็ พวกผักนี่ก็จะควรจะเป็นผักที่สุกแล้ว ว่าผักใบเขียวเนี่ยถ้าเราเป็นหวัดอยู่เนี่ยมันจะมีความเย็นอยู่เยอะ การเป็นหวัดก็อาจจะ ใช้เวลานานขึ้นถึงจะหายนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอาการท้องผูกเนี่ย มันมักจะเชื่อมกับ หวัดเพราะว่า เวลาเราท้องผูกเนี่ย มันจะทำให้การไหลเวียน เลือดหรือว่าทางจีนเขาเรียกว่า พวกลมปราณพวกชี่เนี่ยมันก็จะติดขัดนะ ปอดกับลำไส้ใหญ่ ที่เป็นตัว ใช้ในการขับถ่ายเนี่ย ทางแพทย์จีนก็ถือว่า ทำงานร่วมกันนะฮะ เมื่อถ่ายไม่ได้เนี่ย ลมปราณที่ในปอดนี่ก็ มันจะติดขัดแล้วมันก็จะย้อนกลับแล้วมันก็จะทำให้เป็นหวัด ทำให้มีน้ำมูกไหลได้ นะครับก็คือ ลองไปดูนะครับวิธีไหนที่เราคิดว่าเหมาะสม ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ